สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไขคดีดัง เรื่องราวที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้ ได้รับการเรียบเรียงและแต่งเติมรายละเอียดเพื่ออรรถรสในการนำเสนอ โดยสร้างจากเค้าโครงเหตุการณ์จริงที่สะเทือนขวัญคนไทยทั้งประเทศ คดีนี้อ้างอิงจากเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวสามศพ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ราตรีอันเงียบสงบ ณ นากุ้งสามร้อยยอด ภายในกระท่อมไม้เล็ก นายสำราญ ภรรยา และลูกสาววัยขวบครึ่ง กำลังหลับไหล โดยไม่รู้ว่านี่คือค่ำคืนสุดท้ายของพวกเขา ในเงามืดใต้ถุนบ้าน ร่างของฆาตกรได้ราดน้ำมันเชื้อเพลิง ก่อนจะจุดไฟที่เปลี่ยนกระท่อมแห่งความสุข ให้กลายเป็นกองเพลิงมรณะในชั่วพริบตา เปลวไฟลุกท่วมอย่างรุนแรง จนเพื่อนบ้านที่ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ไม่สามารถเข้าช่วยเหลือได้ เสียงกรีดร้องและเสียงไซเรนที่มาถึงทำได้เพียงมองดูโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นตรงหน้า
รุ่งเช้ามาเยือนพร้อมกับความจริงอันน่าสลดใจ และกลิ่นไหม้ที่ยังคงอบอวลปะปนกับไอหมอกยามเช้า เทปสีเหลืองของตำรวจถูกขึงกั้นรอบซากกระท่อมที่ดำเป็นตอตะโก ชาวบ้านจับกลุ่มยืนมองจากระยะไกลด้วยแววตาที่ยังไม่หายจากอาการตกตะลึง รถกระบะสี่ประตูของตำรวจภูธรจังหวัดจอดเทียบ สารวัตรชัดชัยก้าวลงจากรถ เขาเป็นนักสืบรุ่นใหญ่ในวัยใกล้เกษียณที่ผ่านคดีมานับไม่ถ้วน แววตาของเขาเหนื่อยล้าแต่ยังคงคมกริบ เขากวาดตามองภาพรวมทั้งหมดก่อนจะเดินลอดเทปเข้าไปในที่เกิดเหตุ สรุปเบื้องต้นว่าไฟฟ้าลัดวงจรครับสารวัตร นายตำรวจท้องที่ยศร้อยตำรวจโทรีบเข้ารายงาน สายไฟมันเก่ามาก ประกอบกับเมื่อคืนลมแรง อาจจะเสียดสีกันจนเกิดประกายไฟ สารวัตรชัดชัยพยักหน้ารับฟังช้าๆ แต่สายตาของเขากลับไม่ได้มองไปที่สายไฟ เขาเดินสำรวจรอบๆซากบ้านอย่างเชื่องช้า สูดกลิ่นอากาศเข้าไปเต็มปอด กลิ่นควันไฟ กลิ่นดินเปียกชื้น และกลิ่นที่แปลกปลอมจางๆที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี สายตาของเขาสะดุดเข้ากับเสาไม้ใต้ถุนบ้านต้นหนึ่งที่ยังเหลือซากอยู่ ลักษณะการไหม้ของมันเป็นเกล็ดลึกคล้ายหนังจระเข้ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเผาไหม้ที่รวดเร็ว และใช้อุณหภูมิสูงกว่าปกติ เขาหันไปถามร้อยเวรเจ้าของคดี ตอนดับไฟเจอปัญหาเรื่องน้ำมันอะไรไหม ไม่นะครับสารวัตรทำไมล่ะครับ ไม่มีอะไร ชัดชัยตอบ ก่อนจะเดินไปอีกมุมหนึ่งแล้วย่อตัวลง เขาใช้ปลายปากกาเขี่ยเถ้าถ่านบนพื้นดินเบาๆ ดินบริเวณนั้นมีสีเข้มและชุ่มกว่าปกติ เขาโน้มตัวลงไปใกล้ กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงฉุนขึ้นมาอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเย็นชา ร้อยเวรแจ้งทีมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเข้ามาด่วนที่สุด
ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทีมพิสูจน์หลักฐานชุดใหญ่ จากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดก็เดินทางมาถึง พวกเขาเริ่มทำงานกันอย่างรวดเร็วและเป็นระบบราวกับมดงาน แบ่งพื้นที่ทำงานกันอย่างชัดเจน บางส่วนร่อนเถ้าถ่านเพื่อหาวัตถุพยาน บางส่วนเก็บตัวอย่างดินและเศษซากไม้เพื่อนำไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ สารวัตรชัดชัยยืนสังเกตการอยู่ห่างๆ ปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญทำงานของพวกเขาอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันนั้นเอง ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามถูกส่งไปยังสถาบันนิติเวชวิทยา เพื่อทำการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียด เวลาผ่านไปจนบ่ายคล้อย แดดเริ่มแรงขึ้น แต่บรรยากาศในที่เกิดเหตุกลับเย็นยะเยือก ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานคนหนึ่งที่กำลังใช้ตะแกรงร่อนเถ้าถ่านอยู่ ก็ชะงักมือ เขามองวัตถุโลหะเล็กๆ ที่ถูกความร้อนเผาจนบิดเบี้ยวในตะแกรง ก่อนจะตะโกนเรียกหัวหน้าทีม หัวหน้าครับ มาดูนี่หน่อย แต่ก่อนที่ทุกคนจะได้ข้อสรุปว่าสิ่งนั้นคืออะไร โทรศัพท์มือถือของสารวัตรชัดชัยก็สั่นขึ้นอย่างรุนแรง เขารีบกดรับสายทันที สารวัตรครับ เสียงจากปลายสายเคร่งเครียดและเร่งรีบ ผมมีเรื่องด่วนจะแจ้ง คุณไม่ต้องรอผลตรวจสารเร่งไฟแล้ว หมายความว่าอย่างไงหมอ ชัดชัยขมวดคิ้ว ศพทั้งสามไม่ได้เสียชีวิตเพราะไฟไหม้นะครับ สิ้นเสียงนั้น โลกของสารวัตรชัดชัยก็เหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะ ผมพบรูกระสุนที่ศีรษะของทั้งสามคน ถูกยิงด้วยกระสุนขนาดใหญ่ คาดว่าจะเป็นจุดสี่ห้าหรือ สิบเอ็ดมิลลิเมตร เสียงของนายแพทย์ดังต่อ พวกเขาเสียชีวิตทันทีก่อนที่ไฟจะเริ่มไหม้บ้านด้วยซ้ำ สารวัตรครับ นี่คือการฆาตกรรมยกครัว และคนร้ายพยายามใช้ไฟเพื่ออำพรางคดี ความเวทนาในตอนเช้าแปรเปลี่ยนเป็นความเดือดดาลในบัดดล
เมื่อความจริงปรากฏว่านี่คือการฆาตกรรมอำพรางคดี ห้องประชุมเล็กๆ ที่สถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด ก็ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจทันที
ลืมเรื่องไฟไหม้ไปได้เลย สารวัตรชัดชัยกล่าวกับทีมสืบสวนด้วยน้ำเสียงกร้าว ตอนนี้เรากำลังไล่ล่าฆาตกรที่ใจคอโหดเหี้ยมพอ ที่จะยิงเด็กขวบครึ่งที่ศีรษะได้ลงคอ งานของเราคือต้องกระชากหน้ากากมันออกมาให้ได้ ปฏิบัติการสืบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มกำลัง ทีมของชัดชัย เริ่มจากการสร้างแฟ้มข้อมูลของผู้ตาย นายสำราญเป็นคนแบบไหน เขามีศัตรูที่ไหนหรือไม่ มีความขัดแย้งกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า เจ้าของนากุ้งให้การว่านายสำราญเป็นผู้จัดการที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา เขาซื่อสัตย์ ขยัน และดูแลบ่อกุ้งเหมือนเป็นของตัวเอง เขาหยุดคิดไปครู่หนึ่ง แต่เขาก็เป็นคนตรงไปตรงมา ถ้าใครทำไม่ถูกระเบียบหรือขี้เกียจ เขาก็ไม่เอาไว้หน้าเหมือนกัน ซึ่งบางทีอาจจะทำให้ลูกน้องบางคนไม่พอใจ คำให้การนี้ชี้ทางให้ตำรวจมุ่งไปที่กลุ่มคนงานและอดีตคนงานในฟาร์ม แต่เมื่อทีมสืบสวนลงพื้นที่สอบปากคำ พวกเขากลับต้องเจอกับกำแพงแห่งความเงียบ คนงานหลายคนมีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาให้การคล้ายๆกันว่า นายสำราญเป็นคนดี แต่เมื่อถูกถามถึงศัตรู หรือคนที่ไม่ชอบหน้า ทุกคนกลับพร้อมใจกันส่ายหัว และอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น ค่ำคืนนั้น สารวัตรชัดชัย กลับมายืนอยู่หน้ากระดานไวท์บอร์ดในห้องประชุมที่ว่างเปล่า เขารู้สึกหงุดหงิดใจอย่างบอกไม่ถูก มันต้องมีอะไรมากกว่านี้ เขาพึมพำกับตัวเอง พวกเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง พวกเขารู้ แต่พวกเขาไม่กล้าพูด สายตาของเขาจับจ้องไปที่รูปถ่ายของเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมารับเคราะห์กรรมในครั้งนี้
ความอึดอัดใจจากการสืบสวนที่ไม่คืบหน้าทำให้สารวัตรชัดชัยตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาเชื่อว่ากุญแจสำคัญอยู่ในปากของคนงานที่หวาดกลัวเหล่านั้น แต่การสอบสวนในรูปแบบทางการกลับไม่ได้ผล เขาจึงเลือกที่จะเข้าหา ลุงสม คนงานเก่าแก่ที่สุดในฟาร์มเป็นการส่วนตัวในเย็นวันนั้น ชัดชัยพบกับลุงสมที่เพิงพักเล็กๆของแก ห่างจากที่เกิดเหตุพอสมควร บรรยากาศเป็นกันเองกว่าในห้องสอบสวน ลุงสม ผมรู้ว่าลุงกลัว แต่เด็กผู้หญิงคนนั้น แกยังไม่รู้จักความเกลียดชังเลยด้วยซ้ำ คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ เราจะปล่อยให้เขาลอยนวล ปกป้องเขาเพราะความกลัวไม่ได้นะลุง คำพูดของสารวัตรแทงใจชายชราอย่างจัง ลุงสมนิ่งเงียบไปอึดใจใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาวและย้อนเปิดปากในที่สุด มันมีอยู่คนหนึ่งครับสารวัตร ไอ้ใหญ่ หรือนายนิพนธ์ช้างแก้ว มันเพิ่งถูกคุณสำราญไล่ออกไป ภาพในอดีตย้อนกลับมาในคำบอกเล่าของลุงสม บ่ายวันหนึ่งที่แดดร้อนจัด นายสำราญกำลังเผชิญหน้ากับนายนิพนธ์ที่อยู่ในสภาพมึนเมาและทำงานไม่ได้เรื่อง ใหญ่ มึงกลับไปก่อนเลยไป ถ้ายังเมาแบบนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานแล้ว นายสำราญพูดเสียงดัง แต่ยังคงคุมอารมณ์ นายนิพนธ์ที่ตาขวางกลับลุกขึ้นชี้หน้า มึงเป็นแค่คนดูแลเหมือนกู อย่ามาทำเป็นสั่งสอน กูจะทำอะไรก็เรื่องของกู กูไม่ได้สั่งสอน แต่กูไล่มึงออก เก็บของแล้วไปซะ นายสำราญตัดสินใจขั้นเด็ดขาด คำพูดนั้นทำให้นายนิพนธ์เดือดดาลถึงขีดสุด มันตรงเข้ามากระชากคอเสื้อนายสำราญ มึงไล่กูเหรอ ได้ มึงจำคำกูไว้ให้ดีนะไอ้สำราญ มึงกับครอบครัวของมึงจะต้องไม่มีความสุขอีกต่อไป ลุงสมเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ตั้งแต่วันนั้น ไอ้ใหญ่ก็หายหน้าไปเลยครับ แต่แววตาอาฆาตของมัน ผมยังจำได้ติดตา
ทันทีที่ได้ชื่อของนิพนธ์ช้างแก้ว บรรยากาศในศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจก็เปลี่ยนไปทันที ความมืดมนที่เคยปกคลุมห้องสืบสวน ถูกแทนที่ด้วยความกระตือรือร้น ทุกคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว นายตำรวจหนุ่มคนหนึ่งรีบค้นสำนวนคดีเก่าในชื่อของนายนิพนธ์ช้างแก้ว เขานำแฟ้มกลับมาวางบนโต๊ะทำงานของสารวัตรชัดชัยอย่างรวดเร็ว ชัดชัยเปิดแฟ้มออกอย่างใจเย็น แต่สายตาของเขากลับกวาดอ่านทุกตัวอักษรอย่างไม่คลาดสายตา บันทึกการจับกุมเมื่อสามเดือนก่อนระบุว่า นายนิพนธ์ถูกจับในข้อหามียาบ้าหกเม็ดและครอบครองอาวุธปืนเถื่อน แต่แล้วนิ้วของชัดชัยก็หยุดชะงักผู้แจ้งเบาะแส นายสำราญเพชรประดับ นี่เอง ชัดชัยพึมพำเสียงเรียบ แต่แววตาของเขาแข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่กระดานไว้บอร์ด เขาหยิบปากกาสีแดงขึ้นมาแล้ววงกลมรอบชื่อของนายนิพนธ์ก่อนจะลากเส้นหนาหนักเชื่อมไปยังรูปของนายสำราญ ทุกคนฟังทางนี้ เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้อง นี่ไม่ใช่แค่การฆ่าล้างแค้นเรื่องที่ถูกไล่ออก แต่มันคือการเอาคืนที่นายสำราญเป็นคนแจ้งตำรวจไปจับมัน นายสำราญส่งมันเข้าคุก และทันทีที่มันออกมา มันก็กลับมาลบชื่อของนายสำราญและครอบครัวออกจากโลกนี้
เมื่อมีทั้งชื่อ และแรงจูงใจที่ชัดเจนแล้ว ภารกิจต่อไปของสารวัตรชัดชัยคือ การหาหลักฐานทางกายภาพ เพื่อมัดตัวฆาตกร ให้ดิ้นไม่หลุดในชั้นศาล แรงจูงใจอย่างเดียวไม่พอ เขาบอกกับทีม ผมต้องการอาวุธ และพยานที่สามารถยืนยันได้ว่านิพนธ์อยู่ที่นั่นในคืนเกิดเหตุ ทีมสืบสวนแบ่งกำลังออกเป็นสองสายทันที สายหนึ่งลงพื้นที่กดดันเครือข่ายสายข่าวในโลกใต้ดินของสามร้อยยอด เพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับปืนขนาด สิบเอ็ด มอ มอของนายนิพนธ์ หลังจากใช้เวลาทั้งวัน ในที่สุดนักสืบคนหนึ่งก็ได้ข้อมูลสำคัญจากสายข่าวที่หวาดกลัว หลังเกิดเรื่องผมได้ยินว่าไอ้ใหญ่มันร้อนเงิน พยายามจะปล่อยปืนพก สิบเอ็ด มอ มอของมันอยู่ครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าปืนไปอยู่ที่ไหนแล้ว นี่คือคำยืนยันว่า นิพนธ์มีอาวุธสังหารขนาดเดียวกันที่ใช้จริง อีกสายหนึ่ง ซึ่งนำโดยสารวัตรชัดชัยเอง ได้เดินทางกลับไปพบพยานที่เคยเห็นชายต้องสงสัยในคืนเกิดเหตุอีกครั้ง คราวนี้ชัดชัยนำรูปถ่ายของนายนิพนธ์ไปด้วย ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัวนะ ชัดชัยพูดกับพยานด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ค่อยๆดู ใช่ผู้ชายคนนี้ไหมที่คุณเห็นในคืนนั้น พยานมองรูปถ่ายในมือของสารวัตรด้วยแววตาสั่นละริก เขาลังเลอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ใช่ครับ ใช่แน่นอน ผมจำหน้ามันได้ ไอ้ใหญ่มันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านผมไปทางนากุ้งจริงๆครับ สารวัตรชัดชัยยืนอยู่หน้ากระดานไว้บอร์ด เขาลากเส้นเชื่อมโยงหลักฐานเข้าด้วยกัน แรงจูงใจในการล้างแค้น การครอบครองปืนขนาด สิบเอ็ด มอ มอ และพยานที่ยืนยันว่าเขาอยู่ที่เกิดเหตุ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
ในห้องประชุมก่อนรุ่งสาง สารวัตรชัดชัย ยืนบรรยายแผนการเข้าจับกุมต่อหน้าทีมสืบสวน และหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ติดอาวุธครบมือ เป้าหมายของเราคือนิพนธ์ช้างแก้ว กบดานอยู่ในกระท่อมท้ายไร่สับปะรดเก่า เขาชี้ไปที่แผนที่ จำไว้ว่าผู้ต้องหาโหดเหี้ยมและมีอาวุธปืน เขาฆ่าคนมาแล้วสามศพ ไม่มีอะไรจะเสีย ผมต้องการให้จับเป็น แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผมต้องการให้พวกคุณทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย ขบวนรถของตำรวจเคลื่อนออกจากสถานีไปในความมืดมิดของเช้าวันที่ สิบสี่ กันยายน มีเพียงแสงจันทร์จางๆที่ส่องกระทบปลายกระบอกปืนของพวกเขา เมื่อทุกหน่วยเข้าประจำที่ สารวัตรชัดชัยก็ให้สัญญาณสุดท้ายผ่านวิทยุ นายนิพนธ์ที่กำลังหลับอยู่บนแคร่ไม้เก่า สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ สัญชาตญาณของเขาพุ่งไปที่ปืนพกที่วางอยู่ข้างตัว แต่ก็ช้าไปเพียงเสี้ยววินาที เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่เข้าชาร์จและกดลงกับพื้นจนสิ้นฤทธิ์ ขณะที่ถูกสวมกุญแจมือ นายนิพนธ์จ้องเขม็งมาที่สารวัตรชัดชัยที่เดินเข้ามาในกระท่อม แววตาของเขาไม่มีความหวาดกลัว มีแต่ความเกลียดชังและอาฆาตแค้นอย่างถึงที่สุด สารวัตรชัดชัยมองตอบด้วยสายตาที่เรียบเฉยและเย็นชา จบแล้วนะใหญ่ การไล่ล่าจบแล้ว ดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงแรกของวัน ขณะที่ร่างของฆาตกรถูกคุมตัวขึ้นรถตำรวจไป การไล่ล่าในเงามืดได้สิ้นสุดลงแล้ว เหลือเพียงการเผชิญหน้ากับความจริงในห้องสอบสวน ภายในห้องสอบสวน มีเพียงแสงไฟที่ส่องลงมายังโต๊ะเหล็กตรงกลาง นายนิพนธ์หรือใหญ่ นั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ด้วยท่าทีไม่สะทกสะท้าน แววตาของเขายังคงแข็งกร้าวและท้าทาย ประตูเปิดออก สารวัตรชัดชัยเดินเข้ามานั่งลงตรงข้ามอย่างเงียบๆ เขาวางแฟ้มคดีลงบนโต๊ะ แต่ยังไม่เปิดมันออก นิพนธ์พูดขึ้นทำลายความเงียบ พวกคุณจับผิดคนแล้ว สารวัตรชัดชัยไม่ตอบโต้ เขาเพียงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของฆาตกร เรารู้เรื่องที่นายแค้นนายสำราญ ที่เขาเป็นคนแจ้งตำรวจจับนายเรื่องยา และเรามีคนเห็นนายที่นั่นในคืนนั้น ชัดชัยหยิบซองพลาสติกที่บรรจุปลอกกระสุน สิบเอ็ด มิล ที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุวางลงเป็นชิ้นสุดท้าย และเรารู้ว่านายมีปืนขนาดเดียวกับที่ใช้ฆ่า เขาสบตานิพนธ์นิ่ง เกมของนายมันจบแล้วใหญ่ รอยยิ้มของนิพนธ์ค่อยๆหายไป ถูกแทนที่ด้วยความเกรี้ยวกราดเมื่อรู้ตัวเองจนมุม กำแพงแห่งการปฏิเสธพังทลายลง แต่สิ่งที่เผยออกมาไม่ใช่ความสำนึกผิด หากแต่เป็นความภูมิใจในความแค้นของตน ใช่ กูฆ่ามันเอง เขาสารภาพออกมาด้วยน้ำเสียงดังลั่น ไอ้สำราญมันสมควรตาย มันหักหลังกูทำให้กูต้องติดคุก แล้วภรรยากับลูกเขาล่ะ สารวัตรชัดชัยถามเสียงเรียบ ก็มันเห็น เมียมันร้องโวยวาย กูก็เลยต้องยิงมันอีกคน เขาพูดอย่างไม่สะทกสะท้าน ส่วนลูกมันก็ต้องเจ็บให้หมด จะได้ไม่เหลือใครมาปากมากอีก เขายอมรับว่ายิงทั้งสามคนอย่างไม่ลังเล ก่อนจะราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาเพื่อทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง สารวัตรชัดชัยได้แต่นั่งฟังเงียบๆ มองดูปีศาจในคราบมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังสาธยายความผิดของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เขามีคำสารภาพแล้ว คดีนี้ปิดลงแล้วในทางกฎหมาย แต่ความโหดร้ายที่เขาได้ยินในวันนี้ จะยังคงก้องอยู่ในใจของเขาไปอีกนาน
หลังจากได้คำสารภาพที่สมบูรณ์แล้ว นายนิพนธ์ช้างแก้ว ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ณ ซากกระท่อมที่เหลือเพียงเถ้าถ่าน ท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนาของตำรวจ และสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นของชาวบ้าน และญาติผู้เสียชีวิต เขามีท่าทีเรียบเฉย ชี้จุดที่ลงมือยิง และจุดไฟเผาอย่างไม่สะทกสะท้าน ภาพของฆาตกรที่ไร้ซึ่งความสำนึกผิด ถูกถ่ายทอดผ่านสื่อไปทั่วประเทศ ด้วยคำรับสารภาพและพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่แน่นหนา คดีในชั้นศาลจึงดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดศาลก็ได้มีคำพิพากษาสูงสุดตามกฎหมาย ความยุติธรรมในทางกฎหมายได้บังเกิดผลแล้ว ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงบทสรุป แล้วพบกับรายการไขคดีดังได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ